ล่าสุดค่ะน้องเพรน้องชิกิต้านะคะมาอัปเดต Weverse ค่ะทุกคนน่ารักมากๆเลย น้องแพรนี่ก็มาหลากหลายรูปภาพนะคะ สวยมาก น้อยแต่มากรีบแต่โก้ค่ะ เป็นโมเมนต์หลากหลาย ทั้งโมเมนต์ enjoy พักผ่อนถ่ายวิวนะคะ ที่กำลังพระอาทิตย์ตกดินลงแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ มีการถ่ายตอนที่อยู่ในบรรยากาศการช้อปปิ้งใช่ไหมคะเนี่ย แล้วก็มีdrink ไอติมที่โตรอนโตน่ารักมาก แล้วก็มีการใส่แว่นนะคะเซลฟี่ผ่านหน้ากระจก ลูกสาวน่าจะชอบชาเขียวหนักมากเลยละค่ะเอ็นดู อันนี้ก็คือแม่ๆแฟนคลับเขาแปลมานะเพื่อนๆ ที่เป็นแคปชั่นของน้องแพรนะคะ ที่น้องลงเป็นภาษาอังกฤษก็ประมาณว่าสำหรับพวกคุณที่เดินผ่านไปฉันขอร้องให้คุณทำอะไรสักอย่างเรียนรู้การเต้นเรียนรู้อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกถูกต้องที่ทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ปกปิดตัวตน เส้นผมของคุณเรียนรู้ที่จะเดินและก็หัวเราะ เพราะมันคงจะโง่เกินไปในท้ายที่สุดถ้ามีคนตายไปมากมายและคุณมีชีวิตอยู่ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรกับชีวิตเลย น่ารักหนักมากค่ะ ก็ฝากไป engage ให้กับเต้าแพรคนสวยด้วยนะคะ ส่วนน้องชิกิต้าก็มาอีกหนึ่ง mood นะคะ น้องชีของเราเนี่ยมาด้วยลุคที่สำหรับ BAEMON HOUSE นั่นเอง ก็จะเป็นภาพที่เต้าแพรแคปมาก่อนหน้านี้นะคะ มีการมาลง เป็นบรรยากาศพักผ่อนนั่งเล่นนะคะ อยู่ริมสระค่ะเต้าชีทำปากจูหลับตาหนึ่งกลุ่มน่ารักมากค่ะ แล้วก็มีการถ่ายของเล่นนะคะ ที่อยู่ในน้ำมา มีการถ่ายบ้าน BAEMON HOUSE มีการถ่ายที่นั่งนะคะของน้องๆ พักผ่อนหย่อนใจ เรียกได้ว่าสนุกมากค่ะ น้องชีของเราก็เริ่มทำอาหารเก่งละนะ เรียกได้ว่าลูกสาวคือมีความชะมัดชะแมงอยู่มากนะ คนไข่นี้พริกพึบๆนะคะ แล้วก็เอามากินอย่างอร่อยอร่อย ซึ่ง BAEMON HOUSE ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเลย ทุกคนก็ฝากไป engage ให้น้องๆด้วยนะคะ รวมถึงอย่าลืมแวะชม BAEMON HOUSE ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ